สวัสดีครับผมโค้ชแชมป์นะครับวันนี้โค้ชแชมป์กำลังอยู่กับเครื่องกรองน้ำใหม่ล่าสุดนะครับเครื่องกรองน้ำ12 ขั้นตอนนะครับจากบริษัท ยูมีพลัส นะครับ UME Uv Nano S ครับ ซึ่งเครื่องกรองน้ำ UME Uv Nano S นะครับสามารถผลิตน้ำในอุดมคตินะครับ ด้วยต้นทุนไม่ถึง1บาทนะครับน้ำในอุดมคติคืออะไรคือน้ำที่จะต้องมี4คุณสมบัติครับคุณสมบัติที่1นะครับคือต้องสะอาดนะครับปราศจากสารปนเปื้อนนะครับรวมถึงเชื้อโรคนะครับเครื่องกรองน้ำ Uv Nano S ของเรานะครับสามารถฆ่าเชื้อโรคนะครับได้สูงถึง 99.99% เลยครับข้อที่2นะครับในน้ำต้องมีแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการนะครับเช่นแมกนีเซียมและแคลเซียมครับข้อที่3ครับน้ำต้องเป็นน้ำอะคาไลน์หรือน้ำที่มีความเป็นด่างค่า pH ที่เหมาะสมด้วยนะครับก็คือ 7.25 จนถึง 8.5 ครับเป็นด่างอ่อนๆนะครับซึ่งสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถปรับสมดุลได้อย่างดีข้อที่4ครับน้ำดื่มที่ดีนะครับต้องเป็นน้ำที่มีโมเลกุลเล็กครับซึ่งโมเลกุลเล็กมีข้อดีหลายอย่างนะครับสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีนะครับคุณสามารถดื่มน้ำนะครับที่เป็นอุณหภูมิปกติแต่ก็รู้สึกสดชื่นได้อย่างรวดเร็วครับ